คุณเคยเชื่อในโชคชะตาไหมครับ ที่บางครั้งสิ่งของธรรมดาชิ้นหนึ่ง อาจมีพลังมากพอที่จะเชื่อมสองโลกเข้าด้วยกัน เป็นเหมือนสะพานที่ทอดผ่านกาลเวลา ให้สองดวงวิญญาณได้มาพบกันในห้วงเวลาที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เรื่องราวนี้เริ่มต้นในยุคจีนโบราณ สมัยราชวงศ์ฮั่น ท่ามกลางบรรยากาศของชนบทที่เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความตึงเครียดของสงครามที่ใกล้จะปะทุขึ้นทุกเมื่อ ชาวบ้านต่างเก็บตัวอยู่ในบ้าน กองทหารเริ่มตั้งค่าย และผู้คนต่างหวาดกลัวต่ออนาคตที่มองไม่เห็น ไป๋เฟิง ชายหนุ่มรูปงามและเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา เขาคือนักปราชญ์และนักรบผู้เก่งกาจ แต่มีชะตากรรมที่ต้องแบกรับภาระหนักอึ้งในฐานะผู้นำ
วันหนึ่ง เขาได้รับการช่วยเหลือจากอาจารย์ปริศนาท่านหนึ่ง หญิงชราผู้มีรอยยิ้มที่อ่อนโยน และในตาที่เต็มไปด้วยความรู้ อาจารย์ปริศนาได้มอบหยกวิเศษให้กับเขา หยกสีเขียวมรกตที่ดูธรรมดา แต่มีพลังที่สามารถนำพาผู้ถือข้ามมิติไปมาได้ อาจารย์ปริศนาได้เตือนไปเฟิงว่า หากเขาไม่สามารถหาทางกลับมายังยุคของตัวเองให้ทันเวลาที่กำหนด เขาจะต้องติดอยู่ในโลกอนาคตตลอดไป ไปเฟิงสับสน แต่ในใจลึกๆ เขากลับรู้สึกคุ้นเคยกับอาจารย์ผู้นี้อย่างน่าประหลาด
ในขณะเดียวกัน ณ อีกโลกหนึ่ง ในยุคจีนปัจจุบันที่เต็มไปด้วยตึกสูง และแสงสีในเมืองใหญ่ หลินซิน หญิงสาวผู้ชาญฉลาดและเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เธอเป็นนักประวัติศาสตร์ที่กำลังศึกษาเรื่องราวของราชวงศ์ฮั่นอย่างลึกซึ้ง เธอใช้เวลาส่วนใหญ่ในพิพิธภัณฑ์และหอสมุด จ้องมองดูเอกสารและบันทึกประวัติศาสตร์โบราณ เธอรู้สึกผูกพันกับเรื่องราวในอดีตอย่างน่าประหลาด จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้พบข้อมูลที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับไป๋เฟิงที่เป็นตัวละครสำคัญในประวัติศาสตร์ ที่ดูเหมือนจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีบันทึกใดที่กล่าวถึงจุดจบของเขา หลินซินเริ่มสงสัยในประวัติศาสตร์ที่เธอรู้ และเธอก็เริ่มค้นคว้าเพื่อหาคำตอบ
โชคชะตาทำงานของมันอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อไปเฟิงที่กำลังเดินทางด้วยหยกวิเศษ พลังของหยกก็พลันส่องประกาย และพาเขาก้าวผ่านมิติเวลามายังยุคปัจจุบัน ท่ามกลางความสับสนและความตกใจ ไปเฟิงที่แต่งกายด้วยชุดโบราณ ได้มาปรากฏตัวอยู่ท่ามกลางถนนที่เต็มไปด้วยรถยนต์และผู้คนในเมืองใหญ่ ในขณะเดียวกัน หลินซินที่กำลังเดินอยู่ที่ริมถนน ก็เห็นชายหนุ่มผู้หนึ่ง แต่งกายประหลาดและดูสับสน ทั้งคู่ต่างตกใจในสิ่งที่เกิดขึ้น
เมื่อทั้งคู่ได้พูดคุยกัน ความจริงก็ค่อยๆเปิดเผย
ไปเฟิงต้องการความช่วยเหลือจากหลินซิน เพื่อทำความเข้าใจโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น และต้องหาทางกลับไปยังยุคของเขาให้ทันเวลา ในขณะที่หลินซินก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่ว่าประวัติศาสตร์ที่เธอเคยศึกษา อาจไม่ใช่ทั้งหมดที่เธอรู้ พวกเขาต้องร่วมมือกัน โดยใช้ความรู้ของหลินซินเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณ และเทคโนโลยีของยุคปัจจุบัน เพื่อหาทางแก้ไขพลังของหยกวิเศษ
ระหว่างการเดินทางข้ามมิติไปมา ความรู้สึกดีๆ ระหว่างไปเฟิงและหลินซิน ก็ค่อยๆ ก่อตัวขึ้น ไปเฟิงรู้สึกประหลาดใจกับความฉลาด และความเป็นตัวของตัวเองของหลินซิน ในขณะที่หลินซินก็หลงไหลในความกล้าหาญและความอ่อนโยนของไปเฟิง ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเหมือนบทเพลงที่ไม่มีวันจบ แต่ทั้งคู่ก็รู้ดีว่าพวกเขามีเวลาอยู่ด้วยกันอย่างจำกัด เวลาที่เหลืออยู่ลดน้อยลงทุกที ไปเฟิงและหลินซิน ใช้เวลาทุกวินาทีร่วมกันอย่างมีค่า พวกเขาได้ไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่ไผเฟิงเคยรู้จัก ได้เดินเล่นในสวนที่เขาเคยใช้เวลาในวัยเด็ก และได้ทำความเข้าใจกันและกันให้มากขึ้น ความรักของพวกเขาก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและลึกซึ้ง แต่พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขาอาจจะไม่มีอนาคต
เมื่อเวลาแห่งการจากลาใกล้เข้ามา ไปเฟิงต้องตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตว่า เขาจะเลือกความลับที่อยู่ตรงหน้า หรือจะเลือกชะตากรรมที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ไปเฟิงต้องกลับไปยังยุคของเขา เพื่อเผชิญหน้ากับสงคราม และปกป้องแผ่นดิน ซึ่งหากเขาไม่กลับไป อาจจะทำให้ประวัติศาสตร์เปลี่ยนไปตลอดกาล ในขณะที่หลินซินก็ต้องตัดสินใจเช่นกันว่า เธอจะยอมให้คนที่เธอรักจากเธอไป หรือจะทำทุกวิถีทางเพื่อรั้งเขาไว้ในโลกของเธอ ถ้าประวัติศาสตร์เปลี่ยนไป โลกของฉันจะเป็นอย่างไร หลินซินถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ไม่ว่าโลกของเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไร เธอก็ยังเป็นคนสำคัญของฉันเสมอ ไปเฟื่องตอบ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ต้องจากเธอไป ทั้งคู่ต้องเลือกระหว่างความรักกับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ ซึ่งเป็นทางเลือกที่แสนเจ็บปวด
เมื่อถึงเวลาที่ไปเฟิงจะต้องกลับไปเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตัวเอง เขาต้องเลือกระหว่างการจากไปเพื่อความอยู่รอดของยุคสมัยของเขา หรือจะเลือกอยู่กับหลินซินในยุคปัจจุบัน การตัดสินใจของเขาจะส่งผลต่อประวัติศาสตร์ทั้งหมดที่หลินซินเคยรู้ ในวินาทีสุดท้าย ไปเฟิงมองหลินซินด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความรัก และตัดสินใจครั้งสุดท้าย ฉันจะกลับไปเพื่อปกป้องยุคสมัยของฉัน และฉันจะอยู่กับเธอในทุกๆ ช่วงเวลาที่ฉันมีชีวิตอยู่ เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว ก่อนที่จะถอดหยกวิเศษออกจากเอว และมอบมันไว้ในมือของหลินซิน หยกนี้จะนำทางให้เธอนำทางไปสู่ความจริง ไปเฟิงกลับไปในยุคของเขา แต่เขากลับไม่ได้อยู่ในฐานะผู้ที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นผู้ที่นำพาความสงบสุขกลับมาให้แผ่นดิน เขาใช้ความรู้จากโลกอนาคตที่หลินซินเคยสอน สร้างยุคใหม่ที่สงบสุขและเจริญรุ่งเรือง
ในขณะเดียวกันในโลกปัจจุบัน หลินซินได้เก็บรักษาหยกวิเศษไว้กับตัวตลอดเวลา เธอไม่เคยรู้ว่าทำไมไปเฟิงถึงทิ้งมันไว้ แต่เธอรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เชื่อมเธอกับเขา เธอได้เป็นนักประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียง และได้เขียนเรื่องราวของไปเฟิงขึ้นมาใหม่ เรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรัก ความกล้าหาญและการเสียสละ เธอใช้หยกเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาประวัติศาสตร์ และส่งต่อมันให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไป ทำให้มันกลายเป็นเครื่องรางประจำตระกูลหลิน
เรื่องราวจะตัดมาที่ฉากของหลินซินในวัยชรา เธอเป็นหญิงชราที่สง่างาม ใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและร่องรอยของกาลเวลา เธอกำลังนั่งจิบชาในห้องนั่งเล่นที่เงียบสงบ บนโต๊ะมีหยกวิเศษที่เธอเก็บรักษามาตลอดชีวิต ทันใดนั้นหยกก็เปล่งแสงสีเขียวมรกตที่เจิดจ้าออกมา แสงนั้นห่อหุ้มตัวเธอไว้ก่อนที่เธอจะหายไปจากห้องนั่งเล่น
เธอตื่นขึ้นมาอีกครั้งในป่าทึบที่ดูคุ้นตา เธอรู้ทันทีว่า เธอได้เดินทางกลับมายังยุคจีนโบราณ เธอได้เจอกับไปเฟิงในวัยหนุ่มกำลังบาดเจ็บจากการต่อสู้ เธอช่วยชีวิตเขาไว้ และมอบหยกวิเศษ หยกที่เธอเคยได้รับจากเขา ให้กับเขาในอดีต หยกนี้จะนำทางให้เจ้า เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคย แต่ไปเฟิงไม่สามารถจำเธอได้
เธอใช้เวลาไม่นานก็ต้องกลับไปยังยุคของตัวเอง แต่การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อแก้ไขอดีต แต่เพื่อทำให้เรื่องราวของพวกเขาได้เริ่มต้นและจบลงอย่างสมบูรณ์แบบ เพราะความจริงแล้ว สิ่งที่ไปเฟิงได้รับจากอาจารย์ปริศนา ไม่ใช่หยกที่เชื่อมสองโลก แต่เป็นความรักของหลินซิน ที่ข้ามผ่านกาลเวลามาเพื่อนำทางให้เขา และหยกที่เขามอบให้เธอ ก็ไม่ใช่การจากลา แต่เป็นการมอบความหวังและคำสัญญาที่จะกลับมาพบกันอีกครั้งในวงจรเวลาที่ไม่มีที่สิ้นสุด
เรื่องราวของไปเฟิงและลินซิน ได้สอนให้เราเข้าใจว่า ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การยอมรับ แต่คือการมีความหวังและความเชื่อมั่นว่า จะสามารถสร้างอนาคตขึ้นมาใหม่ได้ เพราะสุดท้าย ความรักของพวกเขานั้นไม่ใช่ความรักที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลา แต่เป็นความรักที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ และความจริงขึ้นมาใหม่ ความรักของพวกเขาได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อๆกันมา เป็นพันธนาการรักที่แข็งแกร่งกว่ากาลเวลา
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องเรื่องเล่าจากบทเรียน เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ